อันนี้ลืมกดไทยหามเลย โอ้ยหกแห้งพี่น้องเอ้ยหญ้าก็ได้ มึงรถ เฮ็ดเร็วๆนี่แม่ มึงเห็นบ่ลูกพี่กูพี่ สางชวนทวนอยู่พี่ถือตัวใดมาบ่นี่ เออ
เอาเงินจ้างดิ
บ่ได้ไลฟ์สดเอาอัดวิดีโอไว้จะส่งให้เราซื้อ
เอาเงินจ้างดิ
เร็วๆเบียร์เร็วเบิ่งลูกพี่กูด้วยสาวไวๆอยู่พี่ โอ้ยแย่อยู่ ถือตัวใดมาบ่แล้ว อืม
งานเขาเลยน้อง
ขอเงินจ้างเด้อวะ
เอาเงินจ้างดิ มัดมันมา ง่ายๆเขาเลยน้อง
เชิญเชิญชวนพี่น้องประเทศไทยมาเห็นงานอิสราเอลเนี่ยนั่นต่ำ มาเด้อพี่น้องว่าซั่น
มามาครับโคใส่กัน คนไทยฮะ นะครับไปโคใส่กันเดี๋ยวนึง สบายใจเลยนะ เดี๋ยวเอ้ย เงินบอกว่าได้เงินเขา
<laughs>
ไอ้ว่าเงินเขาบอกว่าได้เงินเขาไหมวะ
เพิ่นน่ะ เออ <laughs> โอ้ผู้ใดได้ผัวเป็นคนอุบลนี่คือสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีคักเนาะ ดีเด้เจ้าคนไสเกาะ คนอุบลบ่
คนบน
โอ้
ทุกคนได้คนบน
แม่นบ่
ดูเป็นระยะระยะ